ช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะฮะ แบดบอยเอ้ย แบดบอยเอ้ย ช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ enjoy กับพวกเราหน่อยเดี๋ยวแบ่งฝั่งเลยผมขอฝั่งขวานะ
เอาขอฝั่งซ้ายกันนะฝั่งซ้าย
โอเค ฝั่งขวาครับถ้าเกิดผมบอกพี่น้องเอ้ยทุกคนตอบเอ้ยโอเคไหมพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย คนโสดเอ้ย
โอ
เอาเซ่เอาเซ่
้
ตายที่มึงไอ้อ้วน
ขอร้องนะช่วยกันนะครับผม
ครับ
วัยรุ่นได้ เป็นไงเป็นไงเอ้ยเดี๋ยวก็ดังแล้ววัยรุ่นได้ วัยรุ่นได้ คนไทยได้
คนโสดส่งเสียงหน่อยเด้ โอเค เดี๋ยว อีกสองเพลงสุดท้ายแล้วกันนะฮะ
พี่ไม่เคยมานี้จากบ้านนามาหาเราจะแต่มาบอกแอร์เราอยู่ห้องแอร์อย่างนี้ก็แย่สิน้องจ๋าร้อนอย่างนี้น้ำทางก็มีพี่มีวิธีนั้นน้องจะรอแบบบ้านพี่ที่ไหนน้องเจ๋อ มันร้อนอย่างนี้ถ้าเป็นบ้านพี่ก็คง มาไปกับพี่ก่อนน้องคนที่จะสวยๆอย่างนี้สงกรานต์ทุกปีน้องคง
กังนัมสไตล์นะครับเพลงนี้ดังที่สุดในเกาหลี
ครับ
มีท่าเต้นเป็นของเกาหลี
ครับ
ผมอยากจะบอกชาวแบดบอยที่นี่ว่าเราคนไทยครับ คนไทยจะมีท่าเต้นกังนัมสไตล์แบบไทยนะฮะ
เอาไป
เออชื่อว่า
อันนี้จะเอาวัฒนธรรมมาเผยแพร่ที่นี่เป็นที่แรกเลย
ท่านี้มีชื่อว่า
ช้างสะบัดงวง
อ่ะ
สามสวัสดิ์
ช้างสะบัดงวงเป็นยังไงเดี๋ยว พี่โกฝากไมค์หน่อย
เออ
ถือเองก็ได้อ่าช้างสะบัดงวงเป็นไงเดี๋ยวเซ็ตของก่อน
เบาๆนะเบาๆนะ
เอายัง
โอเคโอเค
มึงมึงห่วงพี่ข้างหน้าด้วย
เออ
โอเค
เดี๋ยวงวงจะไปโดนหัวพี่ เอายัง
โอเค
เออ
อกปากกังมันสาย กังมันสาย อกปากกังมันสาย กังมันสาย Sexy lady.
ตบมือตามจังหวะหน่อย
No, the baby, baby, I can no, so I can no, the baby, no, you I can no, the baby, baby, I can no, so
เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนวัยรุ่นเสียงอยู่ไหน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กูว่ากูว่าไอ้ที่กี้เนี่ยไอ้งวงไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ โอปากกังมันซอย
เสียงตบมืออยู่ไหน
ขอบคุณนะฮะ
โอเคครับแบดบอยครับ
อ่ะก่อนจากกันผมขอเล่นเพลงตัวเองสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะฮะเพลงนี้เป็นซิงเกิลล่าสุดของ
เวลา ครับ